โอ้โหรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองนะครับเด่นชัยเนี่ยมีวัด กำลังจะผ่าน นี่อยู่รถเขาพึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะเจอกับอุโมงค์ เขาพึ่งนะ โอ้นี่ก็อยู่รอยต่อนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์กับแพร่นะ นี่เราอยู่บน เรียกว่าเหมือนจะยอดเขาเลยฮะ จะลอดอีกอุโมงค์นึงนะครับอุโมงค์ Banpong Phung จะเป็นบนยอดเขานะครับแต่ก็จะมีหมู่บ้าน ป้ายจำกัดความเร็วเป็นระยะระยะนะครับตลอดจนป้ายขึ้นเนินลงเนิน มองดูมีต้นทุเรียนด้วยฮะ ป้ายรถสินค้า ทดสอบห้ามรอด้วยฮะ เดี๋ยวกำลังจะลอดอุโมงค์ที่สองแล้วนะครับ อุโมงค์นี้ไม่ยาวนะฮะ เป็นอุโมงค์ปางกุนขอบนะครับก่อนถึง สถานี Banpong station เดี๋ยวก็จะผ่านสะพาน รวงผึ้งนะครับซึ่งเป็นสะพานโค้งทัดที่ ทำในลักษณะกลับด้านลง บางคนก็เรียกสะพานกลับด้านนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีก่อสร้างสะพานโค้งทัดรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งน่า เท่าที่ได้ข้อมูลมานะครับก็ทำหัวกลับเพราะว่า เป็นช่วงสมัยสงครามโลกครับ เพื่อเป็นการหลอกสายตานะครับเครื่องบินที่จะทิ้งระเบิด ลักษณะโค้งทัดที่กลับด้านลงก็ทำให้คล้ายรวงผึ้งนะฮะ ก็เข้าชื่อกับสถานี Banpong station เข้าชื่อกับพื้นที่พอดีครับ ก็ขอไปที่จะพูดชื่ออุโมงค์ผิดไปทีได้ด้วยนะครับ เป็นอุโมงค์ปางดงขอบนะครับ ที่อยู่ ใกล้กับสถานี Banpong station ครับถึงสะพานหัวกลับนะฮะเป็นสะพาน รวงผึ้งฮะมองดูคล้ายรวงผึ้ง มองบนรถอาจจะไม่เห็นนะครับ ต้องไปดูข้างล่าง ไม่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปจาก ด้านล่างสะพานให้ดูนะครับ จะได้เห็นสะพานที่หัวกลับด้าน รถไฟรออยู่เลยฮะ ต้นผึ้งสถานีก็ ทางหนึ่งจะเป็นทางหลีกอะ สถานีที่อาคารสถานีอยู่ในทางหลีกนะครับ นายตัวทาง Banpong ก็นะครับก็เตรียมออกปฏิบัติการนะ